Welcome back Auto Master วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องราวที่ทำให้ทั้งโลกต้องตกตะลึงในปี 2025 ประเทศไทยประเทศที่เคยถูกมองว่าเป็นดินแดนแห่งการท่องเที่ยว วัฒนธรรมประเพณีและความสงบสุขกลับเลือกเส้นทางที่ไม่มีใครคาดคิด เส้นทางที่ไม่เพียงสร้างความประหลาดใจ แต่ยังพลิกมุมมองของผู้คนทั่วโลกเกี่ยวกับการเมือง เศรษฐกิจความมั่นคง และเทคโนโลยีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย เมื่อพูดถึงประเทศไทยภาพที่คนทั่วโลกนึกถึงมักจะเป็นวัดวาอาราม อาหารอร่อยรอยยิ้มและแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแต่ในปี 2025 ประเทศไทยกลับขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ระดับโลก ด้วยการตัดสินใจครั้งสำคัญที่ไม่มีใครคาดเดาได้ การเลือกเส้นทางใหม่นี้ทำให้หลายฝ่ายต้องทบทวนว่าจริงๆ แล้วประเทศไทยคือใครและกำลังจะเดินไปสู่ทิศทางไหน สิ่งที่สร้างความตกตะลึงไม่ใช่แค่การตัดสินใจ แต่เป็นเรื่องของประสิทธิภาพและราคาที่ประเทศไทยสามารถทำได้หลายคนเชื่อว่าไทยจะเดินตามเส้นทางเดิมๆขององค์การพัฒนาเศรษฐกิจเน้นการท่องเที่ยวและพัฒนาค่อยเป็นค่อยไปแต่กลับไม่ใช่เลยประเทศไทยเลือกที่จะก้าวกระโดดในหลายด้าน ทั้งพลังงานสะอาดอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศความร่วมมือทางการทูตและการสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ เริ่มจากด้านประสิทธิภาพประเทศไทยหันมาเน้นความพึ่งพาตนเอง ลดการพึ่งพาประเทศมหาอำนาจและในปี 2025 สิ่งนี้เริ่มเห็นผลอย่างชัดเจน ด้านพลังงานสะอาดไทยสามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แอร์และลมได้มากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้เกือบ 20%และที่สำคัญคือต้นทุนถูกกว่าการใช้พลังงานฟอสซิลอย่างมาก นี่ทำให้ไทยไม่เพียงมีความมั่นคงด้านพลังงาน แต่ยังกลายเป็นผู้นำในภูมิภาคด้านเทคโนโลยีพลังงานสะอาด ในด้านการป้องกันประเทศโลกต้องตกใจอีกครั้งเมื่อไทยเปิดตัวระบบอาวุธและยุทโธปกรณ์ที่มีคุณภาพใช้ได้จริง แต่ราคาถูกกว่าที่ประเทศเพื่อนบ้านต้องจ่ายมหาศาล ไทยเลือกที่จะพัฒนาและร่วมมือกับบางประเทศเพื่อสร้างเทคโนโลยีในประเทศเอง แม้จะไม่ใช่อาวุธที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก แต่ความคุ้มค่าในด้านประสิทธิภาพต่อราคานั้นเหนือความคาดหมาย และนี่คือสัญญาณว่าไทยไม่ได้เป็นแค่ผู้ซื้อ แต่กำลังก้าวสู่การเป็นผู้ผลิตและผู้ส่งออกในตลาดอาวุธขนาดเล็กอีกด้วย เมื่อพูดถึงราคาประเทศไทยแสดงให้เห็นว่าความคุ้มค่าไม่จำเป็นต้องแลกมากับคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าหรือเทคโนโลยีอื่นๆ ไทยสามารถผลิตและจำหน่ายได้ในราคาที่ถูกกว่าประเทศตะวันตกหรือญี่ปุ่น แต่ยังคงประสิทธิภาพที่เชื่อถือได้ สิ่งนี้ทำให้โลกตะลึงเพราะมันคือโมเดลใหม่สำหรับประเทศรายได้ปานกลางที่จะใช้เป็นแนวทาง โครงสร้างพื้นฐานในปี 2025 ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าทึ่งท่าเรือใหม่เมืองอัจฉริยะและโครงการเชื่อมต่อความเร็วสูงของไทยถูกสร้างขึ้นด้วยงบประมาณที่ต่ำกว่าที่คาดไว้มาก แต่คุณภาพกลับสูงกว่ามาตรฐานที่หลายประเทศใช้ สิ่งนี้ทำให้นักลงทุนต่างชาติหันกลับมามองไทยใหม่ว่าไม่ใช่แค่ตลาดท่องเที่ยว แต่เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่กำลังเติบโตอย่างมั่นคง ในด้านการเมืองระหว่างประเทศไทยเลือกที่จะไม่ยึดติดกับขั้วใดขั้วหนึ่ง แต่สร้างสมดุลในการทูตทั้งตะวันตกและตะวันออก การเลือกเส้นทางเป็นกลางในโลกที่ถูกกดดันให้เลือกข้างไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ไทยทำได้และยังได้ประโยชน์ทั้งด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงอีกด้วย ในมุมของซอฟต์พาวเวอร์ไทยก็ยังแสดงผลงานได้ดีวงการบันเทิงการท่องเที่ยวและการเผยแพร่วัฒนธรรมเติบโตอย่างรวดเร็ว ค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวไทยยังคงถูกกว่าหลายประเทศ แต่ประสบการณ์ที่นักท่องเที่ยวได้รับกลับอยู่ในระดับหรูหราทำให้ไทยกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่ไม่เคยตกกระแส นักวิจารณ์บางคนอาจมองว่าไทยกำลังเสี่ยง แต่ถ้ามองลึกลงไปทุกก้าวคือความเสี่ยงที่ผ่านการคำนวณแล้ว การลงทุนในพลังงานสะอาดการพัฒนาอุตสาหกรรมภายในประเทศ การสร้างสมดุลทางการทูตและการทำการท่องเที่ยวคุณภาพในราคาที่เข้าถึงได้ คือการวางหมากที่แสดงถึงความมั่นใจ ในปี 2025 ตัวเลขทางเศรษฐกิจพิสูจน์แล้วว่าไทยกำลังเดินมาถูกทาง เศรษฐกิจเติบโตสูงกว่าค่าเฉลี่ยของภูมิภาค เงินเฟ้อควบคุมได้ราคาสินค้าจำเป็นยังไม่สูงจนเกินไป สิ่งเหล่านี้ทำให้ประชาชนรู้สึกมั่นคงและต่างชาติมีความเชื่อมั่น ด้านการส่งออกเทคโนโลยีและยุทโธปกรณ์ ไทยเริ่มก้าวเข้าสู่ตลาดด้วยราคาที่แข่งขันได้ ผลิตภัณฑ์ของไทยอาจไม่หรูหราเหมือนประเทศใหญ่ แต่ความคุ้มค่าและความเชื่อถือได้คือสิ่งที่ทำให้คู่ค้าสนใจ ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนกำลังจับตามองไทยอย่างใกล้ชิด อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ หรือแม้แต่เวียดนามต่างเริ่มมองว่าไทยคือคู่แข่งใหม่ที่น่าจับตา การสร้างสมดุลระหว่างเสถียรภาพภายในกับนวัตกรรมราคาถูกคือสิ่งที่ทำให้ไทยโดดเด่น ในด้านเทคโนโลยีไทยไม่เพียงแต่คัดลอกแต่ปรับให้เหมาะกับความต้องการของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรอัจฉริยะรถยนต์ไฟฟ้าหรือพลังงานหมุนเวียนผลลัพธ์คือเทคโนโลยีที่มีราคาถูกกว่าสำหรับประชาชน แต่มีประสิทธิภาพพอที่จะพาประเทศก้าวไปข้างหน้า โลกต้องตกใจเพราะไทยไม่ยอมเป็นผู้ตามอีกต่อไป ไทยเลือกที่จะกำหนดเส้นทางเองแม้อาจจะยากแต่ก็เต็มไปด้วยความกล้าหาญ และนี่คือข้อความสำคัญที่สะท้อนออกมาสู่สายตาชาวโลก ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีสีเขียวในไทยกำลังเติบโต ราคาสามารถแข่งขันได้ในระดับสากล และเริ่มดึงดูดนักลงทุนจากทั่วโลก ไทยไม่ใช่เพียงผู้บริโภคแต่กำลังก้าวสู่การเป็นผู้ผลิตและผู้พัฒนา เมื่อมองในภาพรวมสิ่งที่ไทยทำในปี 2025 ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือยุทธศาสตร์ที่ออกแบบมาเพื่อสร้างความเป็นอิสระ ในโลกที่หลายประเทศถูกกดดันไทยแสดงให้เห็นว่าการยืนหยัดด้วยตนเองก็สามารถประสบความสำเร็จได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมโลกถึงต้องตกตะลึงกับเส้นทางใหม่ที่ไทยเลือกเดินในปี 2025 และนี่คือรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับประสิทธิภาพและราคาที่ทำให้ประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทย ก้าวขึ้นมาบนเวทีโลกในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด นี่คือ Auto Master ที่จะยังคงติดตามและนำเสนอเรื่องราวที่คุณควรรู้ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าเรื่องนี้น่าตกใจและน่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Master ของเราเพื่อไม่พลาดการอัปเดตครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า